ส่วนตัวผมนะไม่เห็นด้วยการแจกเงิน แต่ถ้าเกิดการแจกเงินเป็นประโยชน์กับประชาชนประเทศชาติดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นก็เห็นด้วย นะครับแต่ว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยเพราะอะไร เพราะว่ามันน่าจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรอย่างอื่น นะที่ผมติดตามข่าว เพื่อไทยก็จะใช้เงินจำนวนนี้นะครับ แจกเพื่อประโยชน์ในการหาเสียง หาเสียงที่ว่านี้คืออะไรครับหาเสียงในการเลือกตั้งนายกอบจซึ่งจะมีขึ้นภายใน45วัน ก็ประมาณเดือนมกราแจกเงินคนละหมื่นเดือนธันวาก็สามารถ นะสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองได้บางคนก็บอกว่าเหมือนกับการซื้อเสียงใช่หรือไม่อันนี้พี่น้องประชาชนต้องคิดกันเอาเองเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะแจกเงินประมาณเดือน ธันวาคมโดยเอาเงินภาษีมาแจก และ45วันหลังจากสิ้นสุด นะของการเป็นนายกอบจ ก็จะมีการเลือกนายกอบจทั่วประเทศประมาณเดือนมกราคม45วัน เพราะฉะนั้นประชาชนได้เงินไปคนละหมื่นแล้วนึกถึงพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ส่งคนลงสมัครนายกอบจ พรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์ไหมครับ ประชาชนเห็นเงินของพรรคเพื่อไทยไหมจริงๆเงินไม่ใช่ของทักษิณนะทักษิณมีเงินเยอะแต่ไม่ได้บริจาคอะไรเลยอุ๊งอิ๊งก็มีเงินเป็นแสนล้านไม่ได้แจกอะไรเลย แต่เอาเงินภาษีครับเอาเงินงบประมาณที่จะต้องใช้ในการจำเป็นปี67ปี68แล้วก็กู้เงินธกส.มาแจกพอแจกปุ๊บ ไทยเต็มๆหลายคนก็บอกดี นะอ้างว่าช่วยเหลือประชาชนเอาเงินไปแจก เดินสายไปเรื่อยๆทุกจังหวัดเห็นไหม ความจริงเราบอกแล้วต้องแจก นะ การมาเป็นนายกรัฐมนตรีและมีนโยบายแจกเงิน สามผมนะครับแม่งไม่ต้องใช้สมองหาอะไรเลย นะแค่บอกว่าผมถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยแจกคนละหมื่นก็เอาเงินภาษีมาแจกไม่ได้เอาเงินตัวเองมาแจก นะครับนะพอแจกเสร็จแล้วก็ต้องเป็นหนี้ พอเป็นหนี้แล้วใครใช้ก็ประชาชนนะครับ ต้องเพิ่มภาษีต้องนั่นต้องนี่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ามีใครจะเอาพวกนายกพวกนี้เข้าคุกเข้าตารางหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณจุรินทร์นี่ก็เน้นเลย นะครับการแจกเงินโดยการกู้เงินจากธกส.มันก็เหมือนการจำนำข้าว การจำนำข้าวสุดท้ายมันก็คือการทุจริต น้องสาวทักษิณที่ชื่อยิ่งลักษณ์ก็ต้องติดคุกติดตารางหนีคดีไปอยู่ดูไบไม่กล้ากลับมานะครับหนีคดีไปคดีทุจริตนะ อีกคนหนึ่งบุญทรงก็โดนจำคุกไป40ปี ก็ลูกน้องของทักษิณนี่แหละ นะครับนี่แหละครับคดีนี้ก็ครับว่า พวกตระกูลชินวัตรหรือว่า ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ มาดูว่าการแจกเงินนี้จะเป็นการแจกจริงไหมหรือเป็นการเคาะกะลาให้หมาดีใจ นะเคาะกะลากันมาตั้งนานแล้ว การหาเสียงที่มันไม่รอบคอบไม่ได้วางแผนไว้พอถึงเวลาก็ไปไงนโยบายก็ทำไม่ได้ เหตุที่ทำไม่ได้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเราไม่ได้คิดอย่างรอบคอบคิดอย่างเดียวแม่งจะได้คะแนนเสียงใช่หรือไม่อย่างไรก็ติดตามกันต่อไป ผมก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเขาอยากให้รัฐบาลทำตามนโยบายก็ต้องแจกเงินคนละหมื่น นะค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้น นะครับแล้วก็เงินเดือนปริญญาตรีก็ต้องขึ้น ไปโม้ไปอะไรต่างๆไว้เป็นนโยบายแบบประชานิยม นะจะให้นู่นให้นี่ นะครับแต่ไม่ใช่เงินของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดทักษิณบอกว่าเลือกผมนะครับแล้วก็นะ เดี๋ยวผมจะแจกสัก10,000 ล้านเงินส่วนตัวเลย นะถ้าแบบนี้ผมว่าประชาชนได้ประโยชน์ไอ้นี่อยู่ดีๆก็มาแจกเงินที่เป็นเงินภาษีที่มันเงินที่เราต้องแจกเสร็จประชาชนต้องใช้หนี้ นะครับนี่ก็เรียนให้ นะครับพี่น้องประชาชนได้ทราบ ข่าวในประเทศไทยมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูดิ ต้องเข้าไปที่ Line Today หน่อยเพราะมาต่างบ้านต่างเมืองก็ไม่ได้ติดตามข่าวสาร นะครับดูนี่มีข่าวอะไรบ้างครับ นะ รักและคิดถึงนะครับมีข่าวอะไรบ้าง มีอะไร มีอะไรบ้างวะ เปิดภาพลับนักการเมืองหญิง ต่อจากคลิปหลุดระวังนะครับการเอาภาพเพื่อ มาเปิดผิดกฎหมายนะครับสื่อมวลชนก็โดนฟ้องได้คนวิจารณ์คนโพสต์คนแชร์โดนฟ้องได้หมดนะครับเตือนแล้วนะครับพี่เดเตือนนะครับอย่านำภาพนำอะไรเข้ามาเปิดเผยนะครับ ก็คำนึงถึงสิทธิบุคคลด้วยนะครับ พม่าอะไรยึดเบ็ดเสร็จเมียวดี นะครับเกมสงครามเปลี่ยนกะเหรี่ยง สามก๊ก อะไรยังไงเนี่ยนะนี่ก็พม่านี่ก็เดือดชิบหายเลย นะครับแข่งแย่งชิงดีกัน ขั้นตอนการผลิตไส้กรอกอีสาน ของโรงงานแห่งหนึ่งเห็นแล้วคลื่นไส้ ก็เดี๋ยวนี้การจะกินอาหารการกินเราก็ไม่รู้ว่าแม่งผลิตยังไง บางสิ่งบางอย่างแม่งก็ส้นตีน เยี่ยวเยี่ยว อะไรรวมเข้าไปด้วยใช้เท้าใช้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ใครหน่วยงานที่มีหน้าที่ก็ดูแลกันหน่อยนะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับบางคนก็เอาไปประวัติของนักการเมืองหญิงมาเผยแพร่ไม่ดีนะครับเขาเป็นผู้สมัครพรรคไหนเขาเป็นใครอะไรก็ไม่ควรที่จะไปเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามานะครับผิดจรรยาบรรณสื่อนะฮะ สื่อก็ผิดจรรยาบรรณการนำเสนอข่าวก็ผิดจรรยาบรรณไม่ได้เคารพสิทธิส่วนบุคคล ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนต้องระวังนะครับ นะฝากด้วยนะครับ เปิดคำรับสารภาพพ่อสังหารโหดลูกสาววัย10 ขวบ ตั้งใจไว้ในวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของลูกไอ้นี่ก็บ้า นะครับฆ่าลูกตายมันเป็นอะไร นะครับเนี่ยความคืบหน้านะเด็กหญิงอายุ10 ขวบเสียชีวิตในรีสอร์ทนะครับ นะฮะแห่งหนึ่งย่านตรงข้ามราชภัฏจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ พ่อแท้ๆนะฮะ เพราะอะไรถึงขนาดต้องฆ่าลูกฆ่าเต้านะครับเป็นพฤติกรรมที่แบบแย่มาก นะสภ.ท่าปลาก็จับกุมเรียบร้อยแล้ว นะ ทำไปทำไม นะครับ นะไอ้ผู้ต้องหาในบาส รับสารภาพว่าตั้งใจเลยว่าให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของลูกก็เลยพาลูกไปกินไปเที่ยว แล้วไปเปิดรีสอร์ทพอลูกหลับ นายบาสก็บีบคอจนลูกแน่นิ่ง ก่อนกรีดข้อมือลูกส่วน เหตุผลที่ก่อเหตุนายบาสบอกว่ามีหนี้สินเล่นการพนันออนไลน์มีความเครียด อ้าว นะไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับแล้วไปฆ่าลูกทำไมงง นะครับติดพนันออนไลน์แล้วไปฆ่าลูกตาย อะไรของเองวะ นะ ติดการพนันไป มีหนี้สินก็เลยฆ่าลูกตาย นะไม่ไหวนะครับต้องประหารชีวิตมันคนนี้ ทำไมมันเลวมันเป็นอย่างนี้ก็ไปหมดสังคมไทยนะครับ นะครับใครมีครอบครัวก็อย่าใช้ความรุนแรง นะครับอย่าใช้ความรุนแรง นะให้พี่น้องประชาชนดูบรรยากาศก่อนนะนี่นะอันนี้คือปักกิ่งนะ นะครับนี่ถนนหนทางก็ดีครับ นี่รถครับเนี่ยนะนะครับดูสักหน่อย นะครับนี่ถนนหนทางครับ นะครับนี่ครับ นะครับอันนี้ไม่ใช่ปักกิ่งพูดผิดนะเซี่ยงไฮ้นะ พี่น้องประชาชนดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่เดก็พามาฝากนะ ไปไหนก็เที่ยวไปด้วยกันแล้วกันนะแต่รถเขาก็วิ่งเร็วพอสมควรนะ ก็เหมือนเมืองไทยนะดูนะ คนจีนกับคนไทยเนี่ยเครื่องบินมาด้วยนะ นะเนี่ยนะเซี่ยงไฮ้นะ ครับบรรยากาศเป็นไงพอได้ไหม นะครับ ไปสาดน้ำที่ไหนเซี่ยงไฮ้ครับเดี๋ยววันนี้บ่ายๆนะครับจากเซี่ยงไฮ้ก็จะไปปักกิ่งครับ ก็เพื่อนๆเราก็เข้ามาดูกันเยอะ นะที่ดูข่าวมีอะไรที่น่าสนใจ นะครับขอบคุณอาจารย์ไปไหนมาไหนนึกถึงไม่เคยลืม FC ครับ นะครับคิดถึงกันใครอยากดูภาพก็ไปดูใน Facebook อะไรได้นะครับ ข่าวมีอะไรวะ สักครู่นะครับไปดูนะมีข่าวมีอะไรบ้าง สบายๆนะ วันหยุดก็ไม่มีอะไรนะ มีอะไรบ้างอ่ะไฟไหม้นะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่เดดูหน่อยนะ ไฟไหม้เก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าไฟลุกไหม้ทั้งคัน นะครับนี่ก็ขับรถขับลาช้ากันหน่อยไฟไหม้ชนเสาไฟฟ้านะ ครับเมียวดีแตกแล้วกองกำลังกะเหรี่ยงเคนอยู่ กองกำลังประชาชน อะไรเนี่ย ฉ้อโกงเงินธนาคารมโหฬาร 4.4 ถือเป็นการฉ้อโกง ครั้งยิ่งใหญ่นะครับศาลประชาชนนครโฮจิมินห์ ในเวียดนามตัดสินประหารชีวิต นะครับอภิมหาเศรษฐี นีชาวเวียดนามวัย 67 ประธานกลุ่มวัน ถิงฟัน ฉ้อโกงมหาศาล ก็ฉ้อโกงเงินธนาคาร นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ชาย 43 เสพยาพนันเพราะนั้นก็รัฐบาล ดูแลด้วยครับยาเสพติดการพนันเนี่ย ตำรวจใช้บัญชีม้าเอาบัญชีม้าไปฟอกเงินเนี่ยตำรวจระดับนายพลโดนจับเป็นข่าวใหญ่ นะครับเยอะแยะมากมายบัญชีม้าเนี่ยอันตรายครับ ยาเสพติดบัญชีม้าอย่าไปยุ่ง นะครับ เซี่ยงไฮ้ อากาศดีครับไม่มีปัญหาเรื่อง PM ตอนนี้ฝนกำลังตกครับ ฝนกำลังตกนะฮะเดี๋ยวให้พี่น้องดูครับ ฝนตกอยู่ ฝนตกก็อากาศเย็น